สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมมิกซ์อีกครั้งใน MixxSpoil ครับ วันนี้ผมจะพาคุณพุ่งทะยานสู่สนามแข่งขันความเร็วสูงสุดของโลก กับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเร็ว ดราม่า และหัวใจของนักสู้ในภาพยนตร์ที่ทุกคนพูดถึงอย่าง F1 ครับ นี่คือการกลับมาของตำนานนักแข่งที่ต้องเผชิญหน้ากับอดีต เมนเทอร์นักแข่งรุ่นหลัง และกอบกู้ทีมที่ใกล้ล่มสลาย ผมจะเล่าเนื้อหาให้คุณฟังแบบละเอียดยิบ ทุกเหตุการณ์ ทุกโค้ง ทุกการแซง และทุกจุดพลิกผัน ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยตัวเองเลยครับ คุณเคยจินตนาการถึงนักแข่งระดับตำนาน ที่ต้องทิ้งความฝันไว้เบื้องหลังเพราะอุบัติเหตุร้ายแรงไหมครับ แล้วถ้าวันหนึ่ง โอกาสครั้งที่สองจะกลับมาหาเขาเพื่อกอบกู้ทีมที่กำลังจะล่มสลาย และเมนเทอร์นักแข่งรุ่นใหม่ที่มีอีโก้สูงน่ะ คุณจะยอมคว้าโอกาสนั้นไว้ไหมครับ F1 จะพาเราไปสู่โลกของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันอันดุเดือด ที่ไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้บนสนาม แต่เป็นการต่อสู้กับตัวเอง อดีต และอนาคตที่ยังไม่แน่นอนครับ เอาละครับ ได้เวลามาเจาะลึกเรื่องราวสุดเข้มข้นของภาพยนตร์ F1 กันครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นกับซันนี่เฮย์สรับบทโดยแบรดพิตต์เขาคืออดีตนักแข่งฟอร์มูล่าวันในยุค 90 ที่เคยมีอนาคตที่สดใส แต่ชีวิต F1 ของเขาต้องจบลงอย่างกระทันหันด้วย อุบัติเหตุร้ายแรงในสนามแข่งในปี 1993 ที่ทำให้เกิดได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นซันนี่ก็กลายเป็นคนเร่ร่อน ใช้ชีวิตไปวันๆ ติดการพนัน และไม่เคยปักหลักที่ไหนได้นาน เขาขับรถแข่งในรายการเล็กๆ และอยู่รอดไปวันๆ เพื่อหาเลี้ยงชีพ แม้จะห่างหายจากวงการ F1 ไปนานกว่า 3 ทศวรรษ แต่ในใจลึกๆ ซันนี่ยังคงรักการแข่งขันและความเร็ว เขาเพิ่งชนะการแข่งขัน 24 Hours of Daytona ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ชีวิตเขาพลิกผันอีกครั้ง หลังจากชัยชนะที่เดโทนา รูเบน เซวานเตส รับบทโดย คาบิเย บาเดม อดีตเพื่อนร่วมทีมของซันนี่จากทีมโลตัส ซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าของทีม F1 ที่ชื่อว่า APXGP ได้ยื่นข้อเสนอที่คาดไม่ถึงให้กับซันนี่ ทีม APXGP กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ พวกเขาอยู่ท้ายตารางคะแนน และนักลงทุนขู่ว่าจะถอนทุน หากทีมไม่สามารถทำผลงานได้ดีขึ้น และต้องชนะการแข่งขันให้ได้ภายใน 9 สนามที่เหลือ รูเบนเห็นศักยภาพในตัวซันนี่ และเชื่อว่าซันนี่คือคนที่สามารถช่วยกอบกู้ทีม และรักษาอาชีพของเขาไว้ได้ เขาเสนอตำแหน่งนักแข่งคนที่ 2 ให้ซันนี่ เนื่องจากนักแข่งคนเดิมต้องพักการแข่งขันทั้งฤดูกาล แม้ซันนี่จะลังเลในตอนแรก เพราะรู้ว่าทีม APXGP อยู่ท้ายสุดของตาราง แต่เขาก็ตกลงที่จะกลับมาสู่สนาม F1 อีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือเพื่อนเก่า และเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เมื่อซันนี่เข้าร่วมทีม APXGP เขาก็ได้พบกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ โจชัวเพียส รับบทโดยแดมสันไอดริส โจชัวเป็นนักแข่ง rookie ที่มาฝีมือ แต่ก็ทะเยอทะยานสูงและมีอีโก้ เขาเป็นที่รู้จักบนโซเชียลมีเดียมากกว่าทักษะการขับขี่ในบางครั้ง โจชัวรู้สึกกังวลว่าหากรูเบนถูกไล่ออก เขาก็จะถูกไล่ออกไปด้วย เขาเชื่อว่าหนทางเดียวที่จะรอด คือต้องสร้างผลงานที่โดดเด่น และเอาชนะเพื่อนร่วมทีมที่รูเบนจ้างมา ซันนี่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีของรถ F1 สมัยใหม่ ที่แตกต่างจากยุคของเขาอย่างสิ้นเชิง เขามีปัญหาในช่วงแรก แต่ด้วยประสบการณ์และความสามารถที่ซ่อนอยู่ เขาค่อยๆ เริ่มเข้าใจรถ และสามารถผลักดันตัวเองได้ถึงขีดสุด แม้จะมีช่วงที่เขาขับผิดพลาดและประสบอุบัติเหตุในการทดสอบ แต่คาสปาร์ สโมลินสกี้ หัวหน้าทีม APXGP รับบทโดยคิมโบนิน่า ก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวซันนี่ และให้โอกาสเขาขับแข่งเต็มเวลา ตลอดฤดูการแข่งขัน ซันนี่และโจชัวต้องเผชิญกับคู่แข่งมากมายในสนาม F1 ที่เราคุ้นเคยกันในโลกจริง และต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาดีพอที่จะอยู่ในวงการนี้ได้ ในช่วงแรก ความสัมพันธ์ระหว่างซันนี่กับโจชัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด โจชัวมองซันนี่เป็นคู่แข่งที่ต้องเอาชนะ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ในขณะที่ซันนี่เองก็ต้องใช้ความอดทนและประสบการณ์ ในการ mentor นักแข่งรุ่นน้องที่เต็มไปด้วยอีโก้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจากคู่แข่ง พวกเขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน และเสียสละความรุ่งเรืองส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของทีม ซันนี่ในฐานะนักแข่งรุ่นพี่ได้สอนบทเรียนสำคัญให้กับโจชัวทั้งเรื่องการขับขี่ การควบคุมอารมณ์ และการทำงานเป็นทีม ในขณะเดียวกัน โจชัวเองก็ช่วยให้ซันนี่ได้สัมผัสกับความตื่นเต้น และพลังของคนรุ่นใหม่ในวงการ สมาชิกทีมคนอื่น ๆ อย่างเช่น เคทแมคเคนนาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ APXGP ซึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับซันนี่ ก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสมรรถนะของรถ และช่วยเหลือทีมให้ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ทีม APXGP เริ่มแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นทีละน้อย แม้จะยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้อย่างง่ายดาย แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้น ซันนี่และโจชัวเริ่มเข้าขากันมากขึ้นในสนาม และมีช่วงเวลาที่น่าประทับใจร่วมกัน เช่นการช่วยเหลือเพื่อนนักแข่งที่ประสบอุบัติเหตุ หรือการผลักดันกันเองให้ทำผลงานได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ทีม APXGP ยังคงเผชิญกับความท้าทายจากคู่แข่งภายนอก ที่พยายามจะขัดขวางความสำเร็จของพวกเขา หรือสถานการณ์ที่บีบคั้น เช่น เมื่อนักลงทุนขู่จะถอนทุนอีกครั้งทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียด โจชัวได้รับข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจให้ย้ายทีม แต่เขาตัดสินใจที่จะอยู่กับ APXGP เพื่อช่วยทีมที่เขาสร้างสายสัมพันธ์ด้วย เรื่องราวทั้งหมดมาถึงจุดสูงสุดในการแข่งขันสนามสุดท้าย ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าทีม APXGP จะสามารถทำตามเป้าหมายที่รูเบนตั้งไว้ได้หรือไม่ การแข่งขันครั้งนี้เต็มไปด้วยดราม่า การตัดสินใจที่ยากลำบาก และสถานการณ์ที่พลิกผันตลอดเวลา ซันนี่และโจชัวต้องใช้ทุกประสบการณ์ ทุกทักษะ และทุกความกล้าหาญที่พวกเขามี เพื่อเอาชนะคู่แข่งและทำผลงานให้ดีที่สุด พวกเขาต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างสมบูรณ์แบบ เสียสละเพื่อกันและกัน และผลักดันขีดจำกัดของตัวเองเพื่อคว้าชัยชนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้จบด้วยฉากที่ซันนี่และโจชัวสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับทีม APXGP ได้สำเร็จ พวกเขาอาจไม่ถึงกับคว้าแชมป์โลก แต่สามารถทำผลงานที่โดดเด่น เช่นการคว้าอันดับบนโพเดียม หรือการทำคะแนนที่เพียงพอที่จะรักษาอนาคตของทีมไว้ได้ แม้ซันนี่จะยังคงแสวงหาความรู้สึกของการแข่งขัน และชัยชนะที่อาจจับต้องไม่ได้ แต่การกลับมาครั้งนี้ก็ได้สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีม APXGP และเป็นบทเรียนสำคัญให้กับโจชัวทำให้ซันนี่ไม่เพียงแต่ช่วยเพื่อน แต่ยังช่วยให้ทีมได้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ และพิสูจน์ให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข และจิตวิญญาณนักสู้ที่แท้จริงไม่เคยจางหายไปครับ สำหรับผมแล้ว F1 ไม่ใช่แค่หนังรถแข่งสุดมันธรรมดานะครับ แต่มันคือการสำรวจเรื่องราวของโอกาสครั้งที่ 2 การไถ่ถอน และความหมายของการเป็นทีมซันนี่เฮสคือตัวแทนของคนที่เคยหลงทาง แต่การกลับมาสู่สนามแข่งทำให้เขาได้ค้นพบคุณภาพในตัวเองอีกครั้ง และได้ส่งต่อบทเรียนสำคัญให้กับนักแข่งรุ่นน้องอย่างโจชัว หนังเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะเคยล้มเหลวมาก่อนแค่ไหน ถ้าเรายังมีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะเรียนรู้ เราก็สามารถลุกขึ้นมาและสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตได้เสมอครับ สำหรับวันนี้ MixxSpoil ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าการสรุปภาพยนตร์ F1 แบบละเอียดยิบนี้ จะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ถัดไป แล้วถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวที่เร้าใจ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ